ส่วนของเนื้อหาเนี่ย เราจะจบหมดแล้ว ต่อไปเราจะมาถึงเรื่อง ของการสำรองข้อมูลหรือการ backup เชิงว่า เราทำจากเครื่องเราเนี่ยเว็บไซต์ใช่ไหมฮะแล้วเราจะต้องการเอาขึ้นเซิร์ฟเวอร์ เราต้องทำอะไรบ้าง หรือว่ากลับกันเราเอาจากเว็บเอาจากเซิร์ฟเวอร์ลงมาบนเครื่องเราก็ให้ทำลักษณะเดียวกัน คือมันจะมีวิธีแบบถ้า basic สุดก็คือ Backup Database ก้อนหนึ่งแล้วก็ Backup เว็บไซต์เราที่อยู่ในโฟลเดอร์ htdoc ใช่ไหมฮะ Copy ลงมาแล้วก็มา copy ใส่เครื่องเราเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์นิดหน่อย ก็ได้แล้ว แบบนั้นก็ได้เป็นวิธีมาตรฐานทั่วไป
อย่างนั้นถ้า extension ที่มันเคยลงไว้มันจะตามมาไหมครับ
ตามมาครับ เพราะว่าทุกเว็บไซต์จะอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันหมด 1 เว็บไซต์คือ1โฟลเดอร์ใช่ไหมครับ จากนั้นมันก็จะอยู่ในนั้นหมดเลย นะใน htdoc ก็มาเหมือนกัน แต่เราก็ต้องไปแก้ค่าพวกบางทีแก้ค่า สมมติ password ไม่เหมือนกัน database ก็ต้องไปแก้พารามิเตอร์นิดนึงแต่เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าแก้ไง แก้ชื่อ log on admin user อะไรเงี้ยบางทีก็แก้ได้ แต่ผมจะแนะนำอีกตัวหนึ่งคือ ตัวนี้ตัว Akeeba Backup ตัวเนี้ยมันจะ ถ้าเราลงโมดูลเนี้ยไว้ครับ เวลาเรากดให้มัน backup ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะ แพ็ครวมเว็บไซต์กับ database ไว้ในก้อนเดียวกันเลย นะฮะ มันก็จะง่ายลักษณะว่าเราเก็บไฟล์เดียว แล้วเราก็ดาวน์โหลดลงมาบนเครื่องเรา เราก็สั่งให้มัน restore ในเครื่องเรา มันก็จะ มีปัญหาเรื่องว่า user password ที่ต่างกัน เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนทำใหม่ มันจะขึ้นหน้า config ให้เรา config ว่าเราจะเลือก database ชื่ออะไร ใส่ database มี user password อะไร อันตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ น่าใช้อยู่นะฮะ แต่ว่ามันทำเป็น job schedule ไม่ได้นะครับ job schedule ต้องเป็นเวอร์ชันเสียเงิน ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยคือ ทำมือ manual เท่านั้น ผมจะลองลงโมดูลนี้ให้ดูนะครับ ก็มาที่เดิมครับ
ของจริงเราลงไปยังครับ
ยังครับ เพราะเดี๋ยวคงลงให้ดูจะได้มาใช้ในตัวอย่างถัดไปของเรา
ได้
อันนี้ผมจะลงในนี้ก่อนนะฮะ
เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ เปลี่ยนเครื่อง
Akeeba Backup เอาตัวนี้เป็นคอ ไม่ได้แล้ว
เข้าไม่ได้เข้าเน็ตไม่ได้
เข้าเน็ตไม่ได้ ที่เมื่อวานกล่าวถึงว่าอันนี้มัน error มันบอกว่า PHP เนี่ย
ก็
เซตไว้ว่า size maximum ต่ำสูงสุดเนี่ย มันให้ไม่เกิน2เมกตอนนี้นะฮะ มันบอกให้เราไปแก้ค่าที่ค่านี้ที่
เข้าได้ปะเข้าเน็ตก็ขึ้น
ไฟล์นี้ ไฟล์นี้อยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ไปดูที่ตรงนี้
อืมเมื่อวานเข้ากันที่ไหนอะคะอันตัวนี้เหรอ
ไม่เจอแล้ว
อีกอันแอดมิน
เจอไหม
แอดมินไม่ได้อะ
มาดูตรงนี้ครับเมื่อวานที่บอกว่า เวลาอัพไฟล์มันจะมีข้อกำหนดว่ามันขนาดเท่าไหร่อะไรใช่ไหมฮะก็คือมันกำหนดไว้ที่ไฟล์ php.ini นี่แหละ ค่า upload max size ใช่ไหมฮะ แล้วไฟล์ php.ini เราเข้าไงเราก็มาเข้าตรงนี้ฮะ ที่ config ของเว็บเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมฮะ config ไฟล์ php.ini แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ค้นหาค่านี้ ตอนนี้มันกำหนดไว้แค่2เมกเอง แต่ไฟล์ที่ผมอัปโหลดเนี่ย จะอัปโหลดเนี่ยมัน 2.5 มันก็เลยไม่ผ่านใช่ไหม ก็เลย ขอแก้หน่อย
ที่อัปโหลดคือเราจะอัปโหลดโปรแกรม
โปรแกรม
ตัวนี้เข้าไป
ใช่ครับ มันเป็นตัวรวมทุกอย่างครับ ตรงเนี้ย คือถ้าเราอัพอะไรใหญ่กว่า2 เมกไม่ได้เลย
โปรแกรมตัวกี่เมก
2เมกกว่าๆเอง เราผมขอเป็น10เลย แล้วก็เซฟใช่ไหมฮะ แล้วก็อันนี้ทำใหม่เลือกใหม่ อัปโหลดใหม่ อ๋อสงสัยต้องปิด restart มันหน่อยครับเพราะว่าไปเปลี่ยนค่า config มัน ปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บ refresh หน่อยว่า session หลุดหรือเปล่า ยังอยู่ โอเค install ได้แล้ว งั้นก็ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นลิงก์ที่เอาไว้ให้ไปดูแบบเป็น step by step แต่ผมนี้ผมจะทำให้ดู มันจะอยู่ที่นี้ Akeeba นะ backup ครั้งแรกที่จะใช้งานนะ มันจะให้เรา config ระบบ รอมัน run ไป run ให้มันเขียวให้หมดครับ โอเค เราก็มา backup now เลยครับ
เขาเป็นคณะ อนุกรรมการพิจารณาความเหมาะสมด้าน
ไม่เอาดีกว่า ไปที่ Control Panel ของมันก่อนดีกว่า จะได้ให้ดูกัน คือโดยปกติถ้าเราทำการ config ไปแล้วรอบหนึ่งครับ เวลาเราเข้ามาเมนูเนี้ย มันจะเข้ามาหน้านี้เป็น หน้า Control Panel ของตัว Akeeba Backup ใช่ไหมฮะ ก็คือจะมี default backup ไปเลย มันจะมี profile ก่อน profile แต่ละ profile ใช่ไหม profile เนี้ยก็ไป config ได้ ว่าให้ทำอะไรบ้าง output directory อยู่ที่ไหน นะฮะ แล้วก็ ไฟล์ที่ zip เนี่ยให้ชื่อไฟล์ว่าให้นามสกุลอะไร ถ้าโดยปกติถ้าเป็น .jpg jpa เนี่ย มันเป็นนามสกุลของเขาเอง เวลาถ้าจะไปเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาดูเนี่ยครับ เราก็ต้องไปใช้ตัว wizard ของเขา แต่ถ้าโดยปกติเราก็ใช้ไฟล์ zip ธรรมดา สองอันเนี้ยมันข้อแตกต่างไง คือถ้าไฟล์ zip เนี่ย ในเว็บไซต์เขากำหนดไว้ว่า มันไม่ควรเกิน1จิกนะ รวมทั้งก้อนแล้วเนี่ย ทั้งเว็บเนี่ย แต่ถ้าเกิน1จิกเนี่ย คุณควรใช้ JPA JPA เนี้ย JPA เนี้ย เวลาเรานำเข้าเซิร์ฟเวอร์เราอะครับ เราก็ต้องไป ใช้โปรแกรมเขา Wizard 2 ของเขาอะครับ มาเหมือนแตกไฟล์ อันนี้ผมเลยขอเป็น zip ไฟล์แล้วกัน เพราะปกติเว็บไซต์เราคงไม่ถึง1จิกอยู่แล้วครับ โอเค เราก็เซฟ มา backup กันดีกว่าครับ เรากด backup now ฮะ แล้วก็ backup เลย เว็บนี้มันจะเล็กนะครับ มันก็จะแป๊บเดียวก็เสร็จละ
แล้วเนื้อมันจะไปอยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวเราดู เมื่อกี้มันมีบอกเนื้อแล้วว่าโฟลเดอร์มันชื่ออะไรใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีให้โหลดอยู่แล้ว
ครับ
โอเค มีวิดีโอให้ดูด้วย เดี๋ยว ก็คือวันที่นี้เวลานี้เราทำเราดาวน์โหลดเราก็ดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องเรา
ต้องดาวน์โหลด มาเก็บไว้ที่ไหนก็เลือกเอา
ใช่ครับมันก็ดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องเราครับ เพราะว่าไฟล์จริงๆตอนนี้มันเก็บอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ ที่ผ่านไหนนะอันนี้ผมโหลดมาแล้วนะ เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูใน config นะครับ มันจะบอกว่ามันเป็น output directory เนี่ยอยู่ที่นี่ ดังนั้นไฟล์ทั้งหมดที่ backup มันควรจะอยู่ที่นี่ กลับไปหน้า manage backup จะเห็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ที่ทำ backup ไว้ มาดูที่ไฟล์นี้หน่อยฮะไฟล์นี้ ดาวน์โหลดมามันชื่อนี้ ไฟล์ local ผมน่าจะอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของผมใช่ไหมครับ โอ้เยอะ วิวเป็น detail เรียงตามวันที่ เยอะเหลือเกิน <laughs> เนี่ยอันนี้ เนี่ยลองเปิดดู นะมันก็เป็น เหมือนกับตัวเว็บไซต์ Joomla ตอนแรกที่เรา copy กันนึกออกไหมฮะ ดู
ก็หมายความว่าสมมุติวันหนึ่งเกิดเซิร์ฟเวอร์เราเจ๊งไปแล้วก็ยังมีไฟล์ตัวนี้แหละที่จะ
ที่อยู่ใน
แต่ต้องมา config ใหม่ทั้งหมด
ใช่ครับ
เนื้อมัน
ใช่ครับก็ ดู เหมือนกันเลย
ครับ
วิธีทำยังไงนะครับ ตอนนี้เรา backup ได้แล้วเรา backup เก็บไว้ไม่เป็นไรกี่วันทำกี่ครั้งก็ได้แล้วแต่เรา ต่อไปเราจะเอาเว็บไซต์นี้มาขึ้นที่เครื่องเราใช่ไหมฮะ เราก็มาสร้างโฟลเดอร์ เป็นชื่อเว็บไซต์ของเราที่บนเครื่องนี้ฮะ สมมติขอชื่อ test 3แล้วเราก็ copy ไฟล์นี้ทั้งหมด โอ๊ะ ไม่ใช่ละ ผมไปสับสนกับตัวนั้นละอันนี้เขามี tool เขามีหน้า restore ของเขา เราใช้ของเขาเลย นะอันนี้ปึ๊บ หน้า restore อ๋อผิดนำไฟล์ไว้นี่ อ๋อขอโทษผมก็สับสนไปมา ต้องลองทำตามเนี่ยครับไปสร้างโฟลเดอร์ทำแบบเมื่อกี้ถูกแล้ว แล้วก็ เอาไฟล์นั้นแตกออกมา แตกไฟล์นี้ เพราะว่ามันเป็นการ มาหมดปะเนี่ย โอ้นี่ผิดละผิดละมันแอดมิน เพราะวิธีการนี้มันจะ config ใหม่ใช่ไหมครับมันก็เลยจะต้อง นำมาวางไว้ที่เหมือนกับตอนเราสร้างเว็บไซต์ Joomla ครั้งแรกครับ แล้วเราเดี๋ยวเราไปเรียกไซต์เนี้ยมันก็จะขึ้นหน้า config ให้เรา ส่วนลิงก์นี้ก็เป็นลิงก์ที่ เป็น step by step ในการ restore นะครับ ของเว็บไซต์เขา โอเค เราก็มาเรียกกัน ผมตั้งชื่อว่าเว็บไซต์3 localhost เว็บไซต์3ใช่ไหมโอเค มันจะขึ้นหน้า ปึ๊บ step แรก เราก็ดูก่อน ค่าโอเคโอเคส่วนใหญ่ก็น่าจะโอเคหมดครับเพราะเราลงเซิร์ฟเวอร์กับเราเนี่ยเหมือนเครื่องเดียวกัน เรากด next ไป มีให้กำหนด database ละ database บนเครื่องเรานะเป็น i ใช่ไหมครับ เป็น localhost username เป็น root password ไม่มี อันนี้ของเราเองนะ แล้วผมใช้ชื่อ database ชื่อเดิมมันชื่อนี้ แต่ถ้าผมทำชื่อเดียวกันเดี๋ยวมันไปซ้ำตารางเดิม ผมก็เปลี่ยน ผมใช้มันสร้าง database เป็นถังชื่อ test3_db ก็เลยครับ database restore success แล้วก็ next ต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องตั้งชื่อไซต์แล้ว ก็เปลี่ยนเป็นเลข3หน่อยจะได้ แล้วเราก็ดูบางทีโฟลเดอร์ไดลง install มันต่างกัน เราก็ต้องเปลี่ยนนิดนึง เป็น temporary กับ log นะ แต่ root เนี่ยคือเป็นตัวที่เรารันอยู่ดังนั้นมันเปลี่ยนไม่ได้ โอเค เสร็จแล้ว ต้อง remove install directory โอเค เสร็จ แล้วก็ visit your site front end นะ นี่ได้แล้ว URL test 3เว็บไซต์ก็เหมือนกับตัว test 1เลย แต่หัวต่างกันเพราะว่าเราเปลี่ยน อันนี้ก็เป็นวิธีแบบ backup ง่ายๆ ง่ายกับเราดี สะดวกดี ทุกอย่างมาเป็นก้อน ใช่ไหมฮะ แล้วก็ config ใหม่ได้
เดี๋ยวเราจะใช้ของจริงเราก็ใช้อันนี้เลยนะใช้
ของจริง
extension ของตัวนี้
ถ้าทำมือจะให้ใช้ตัวนี้ดีกว่า ก็ง่าย แต่ว่าถ้าทำเป็น auto process จะไม่ใช้ตัวนี้ จะใช้เป็นวิธีพื้นฐานธรรมดา ก็ backup database backup folder ว่าตัวนี้มันตั้ง auto ไม่ได้ครับ ก็เลยใช้ไม่ได้
เราจะไปใช้อันแบบนั้นแทนที่มันเป็น auto
ครับ ก็อันนั้นก็ไปตั้ง job schedule ใน Windows เขาทำเอา ใช่ไหมโอเค ดังนั้นเรามาลองทำกันดู เรามาลอง install โปรแกรมนี้ไอ้ Archiva ใช่ไหมบนเซิร์ฟเวอร์กัน เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมอยู่วงนอกครับผม กลับมานะครับ ก็คือมาที่เว็บไซต์จริงของเรานะครับ เว็บไซต์จริงเราต้อง add ไปเนี่ย มันจะขึ้น global นะ เพราะนี่มันก็จะเหมือนกับเมื่อกี้ละ ไม่ต้องเดือดนะ